ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่นะคะ ค่ะ อีกวันสองอันนี้ค่ะ เข้าฤดูเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ของไทยแล้วค่ะ อากาศร้อนค่ะ คุณแม่ใส่แบบสบายเย็นๆค่ะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำไอเป็นผ้าโปรนะคะ วันนี้คุณแม่โปรใส่เทศกาลสงกรานต์นะคะ พันเจ็ดไม่ขายขายหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะ เป็นสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงเป็นพอหยิบพอจับไปเป็นของขวัญของฝากให้กับ ค่ะคุณยายคุณย่าของเราคุณแม่ของเราช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ค่ะเป็นของขวัญของฝากลูกๆที่ดูอยู่นะคะ มองหาผืนไหนถูกตาถูกใจก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เลิศหรูดูเด่นค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าไอ้ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ อันนี้ก็เป็นค่ะเป็นลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายนางงามนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งนะคะ ค่ะภาพนิ่งค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ เพราะว่าคุณบางทีคุณแม่กลับภาพเร็วค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้เป็นค่ะเป็นลายนี้นะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ แต่เป็นสีธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นสีสนิมนะคะเอาสนิมย้อมค่ะ ค่ะสนิมย้อมกับเปลือกมะกรูดนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สีธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหมจุนเป็นไหมค่ะ ไหมจุนเป็นไหมทางเส้นยืนนะคะ ไหมบ้านคือทางพุ่งค่ะ ค่ะไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะลูกค้าถามมาเหมือนกันค่ะค่ะมีไอ มีไหมปลอมไหมคะคุณแม่ไม่มีไหมปลอมนะคะไม่ไม่เคยเห็นคุณแม่ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ทำให้เสียภาพพจน์นะคะ ค่ะการทำผ้าไหมเนี่ยค่ะรุ่นสู่รุ่นลูกตั้งแต่คุณปู่คุณยายคุณย่าขอไอคุณปู่ตั้งแต่คุณยายคุณย่าคุณปู่คุณตาของเราทำมานะคะ รุ่นสู่รุ่นหลานสู่หลานค่ะเขาจะทำมาดีนะคะไม่มีคำว่า ไหมปลอมค่ะไม่เคยเห็นไหมปลอมไม่รู้มันเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะย้อมมาจากสนิมค่ะ เอาสนิมกับเปลือกมะกรูดย้อมใส่กันนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสวยทุกผืนไอค่ะงามทุกผืนค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะลายนางงามค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะลายค่ะลายชั้นค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะลมนิดหน่อยนะคะคุณแม่ถ่ายคลิปอยู่ข้างล่างค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นรอบโปรค่ะโปรใส่สงกรานต์นะคะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากค่ะราคาที่เอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะนี่ก็คือลาย ขอก้ามปูค่ะล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทขอก้ามปูล้อมดอกลาวดีค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมองหาของสวยๆนะคะเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณยายคุณย่าคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะลูกๆที่ดูอยู่นะคะ ค่ะราคานี้ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะราคาเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่านาคค่ะนาคอุ้มทรัพย์ค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์นะคะผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะผ้าคับเกรดนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะผ้าคับเกรดค่ะ ค่ะคุณแม่โปรค่ะถ้าไม่โปรคุณแม่ใส่ไม่หมดนะคะต้องโปรช่วยกันนะคะ ค่ะช่วยช่วยคุณแม่นะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะคุณแม่โปรนะคะ ค่ะโปรช่วยค่ะโปรช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะมากผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนพเก้าค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า ตอนที่คุณแม่ตั้งกล้องค่ะมันไม่แดดค่ะช่วงนี้แดดเปรี้ยงมามากเลยค่ะมันจะอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะไม่ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะใส่ออกบุญไหนก็สวยงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ อันนี้ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะราคานี้เป็นราคาที่ ถูกที่สุดแล้วค่ะคุณแม่โปรค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็ลายค่ะ เขาเรียกว่าลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็พอเหมาะพอสมนะคะ พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะ โทรศัพท์ของคุณแม่ก็คนแก่ค่ะ iPhone iPad ใช้ไม่เป็นใช้แต่รุ่นเก่าโบราณเก่ากึกนะคะ ค่ะ ขอภาพขออภัยด้วยค่ะ คุณแม่ก็ทำตามประสาคนแก่นั่นแหละค่ะ ทำไปค่ะ ค่ะ ช่วยๆนะคะ ช่วยคนแก่ขายของนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นค่ะ ค่ะ นี่ก็เรียกว่าลายค่ะ ลายพวงหลอดไฟนะคะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นลายพวงหลอดไฟค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ผืนผ้าเป็นสีไอ้น้ำเงินเข้มนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายค่ะ ลาย ค่ะ ลายนางงามค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ ค่ะ สวยดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ อันนี้นพเก้าค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ค่ะ ปีใหม่ไทยนี้ขอให้พี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีแต่คำว่าเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกท่านค่ะ